อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามารับประทานอาหารไทยแซ่บแซ่บโดยเฉพาะเรื่องของปู ร้านนี้ชื่อว่า The Rich Cafe ศาลายา ถนนศาลายาพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ มาคุยกับผู้จัดการร้านคุณชุดาพรโมคเวศโบ สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
โบ The Rich Cafe ศาลายาที่บอกว่า The Rich มัน Rich ยังไงจ๊ะ
ที่ร้าน The Rich Cafe นะคะ มีอาหารหลากหลายค่ะ เป็นอาหารไทย อาหารพื้นบ้าน เน้นที่สุดก็คืออาหารซีฟู้ดนะคะเพราะเรามีแพอาหารซีฟู้ดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ
อืม
มีหลากหลายมุมให้เลือก ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโซนคาเฟ่คอยให้บริการอยู่ค่ะ
ไปเมนูแรกสิจ๊ะ
จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูค่ะ เป็นน้ำยาพริกแกงใต้ มีรสชาติที่เข้มข้นแต่ไม่จัดจ้านจนเกินไปค่ะ ใช้เนื้อปูก้อนจากสุราษฎร์เลยค่ะ เส้นจะเป็นเส้นสดนะคะ มีหลากหลายสีค่ะ ที่ทำมาจากสีธรรมชาตินะคะ สดใหม่ทุกวันค่ะ
ค่ะ ต่อจากขนมจีนน้ำยาปูไป
หลนปูค่ะ เราจะใช้เฉพาะหัวกะทิเคี่ยว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ใช้เนื้อปูก้อนเป็นเนื้อปูอย่างดีนะคะ ที่ส่งตรงมาจากสุราษฎร์เลยค่ะ
ค่ะ
เครื่องเคียงก็จะเป็นผักสดผักตามฤดูกาลนะคะ
ค่ะ เรายังอยู่กับปูแกงคั่วเนื้อปูฟักทอง
จุดเด่นของน้ำแกงจะมีความหอมของใบชะพูและชะอมค่ะ ส่วนตัวน้ำแกงนะคะจะมีความเข้มข้น แล้วก็เราจะใช้เนื้อปูก้อนขาว เป็นฟักทองแกะสลักสามารถทานได้ทั้งฟักทองเลยนะคะ เป็นฟักทองของคนไทยค่ะ
จากปูไปสู่กุ้ง
กุ้งถังจักรพรรดิเป็นเมนูใหม่ของทางร้านค่ะ เราจะผัดผงกะหรี่ผสมกับเนยทำให้มีกลิ่นหอม ผสมกับเครื่องเทศ แล้วเราค่อยลวกเครื่องทะเลมีกุ้งแม่น้ำเราใช้ไซส์ สิบสอง ตัวโลนะคะ แล้วก็มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ แล้วก็มีกุ้งขาวด้วยค่ะ
มากันจานใหญ่ล่ำบึกเรียกว่า
อันนี้จะเป็นชุดทะเลเผาค่ะ
ค่ะ
อ่าก็จะมีกุ้งแม่น้ำเราใช้ไซส์ สิบสอง ตัวโลนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีหอยหวานปลาหมึกเป็นหอยแมงภู่จากนิวซีแลนด์ค่ะ
ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเราทำสดใหม่ทุกวันทำจากมะนาวสดเท่านั้นค่ะ
ค่ะยังไม่จบอันนี้ก็เลิศ
กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ เราใช้กุ้งขาวค่ะ ในการทำอาจจะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะ เพื่อสะดวกในการทาน น้ำซีอิ๊วเป็นน้ำซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ใช้เวลาหมัก สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง เพื่อน้ำซีอิ๊วจะได้เข้าไปในตัวกุ้งขาวค่ะ ถึงเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะ
ดีขอการันตีให้ The Rich Cafe ศาลายาเป็นอร่อยเลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน The Rich Cafe ศาลายา ตั้งอยู่ที่ถนนศาลายา พุทธมณฑลสาย สี่ ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหามงกุฎ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า ร้านนี้ชื่อว่า The Rich Cafe ศาลายา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะ
ค่ะสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ รับส่วนลดเฉพาะค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหกค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ